ยังแคร์กันอยู่บ่ บอกแน่ก็ได้ท้อ แฮงห่าง แฮงสางแฮงมน ฝนผ่านตาก็แนมบ่เห็น เอาใจอ้ายแค่พ้อหน้ากันก็คือจั่งยากเย็น คนผู้เก่าที่อ้ายเคยเป็น บ่ฮู้เขาไปไส อ้ายปานคนละคน แฮงดนแฮงฮู้สึกได้ แฮงคิดแฮงอึดอัดใจ แฮงบ่สนใจ ผัดแฮงคิดฮอด ยังคือเก่าอยู่บ่ ยังฮักกันอยู่บ่ ให้ชัดเจนได้บ่ มันยาก ยังแคร์กันอยู่บ่ บอกแน่ก็ ยังแคร์กันอยู่บ่ บอกแน่ก็ได้ท้อใจ แฮงฮักแฮง
โอเคจบแล้วนะคะ พอดีเรามากับเพื่อนแล้วเราก็เลย นั่นแหละถ่ายหนังกับเพื่อนเลย แต่เพื่อนคนเมื่อกี้ออกไปไหนก็ไม่รู้นะ สงสัยโดนเตะออกนะ ไม่เป็นไรนะ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ เราตั้งใจทำเพลงนี้มากเลยอ่ะทุกคน ซึ่งเราจะก๊อปของพี่วันแต่เราก็อยากทำนะ <coughs> ก็คือเราร้องเพลงไม่เป็นเรายังเด็กอยู่ไงขอโทษนะคะ